คือเราจะมาเปิดประสบการณ์กินอาหารสแกนดิเนเวียครั้งแรก
ฮะ
เขาจัดแบบชุดใหญ่ให้เลยนะ แล้วดูซิว่าเราจะกินหมดไม่หมด น้ำหนักรวมประมาณกิโล
ประมาณหกโลกว่า
ประมาณหกโล
หก หกโลกว่า
หมูเออ
หมูนี่ หมูหมูหมู
หมูหมูหมูหมดเลย
หมูเต็มไปหมด
มึงดูเจ้าของประเทศเขาหัวเราะด้วยอาชีพหายแดกประเทศเขาเสียหลักคุณมึงอะ
ยัง
เนี่ยไอตอนที่เขาไม่ก่อสร้างมึงก็ไม่พร้อม
ไอสัตว์แล้วเงียบกิ๊บเลยตอนนี้อ่ะ
<laughs> แล้วถ่ายจริงว่าแง่แง่แง่
ไอ้เราหันไปมองแงสิ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ EaterOat ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีฮะ ครับผม ฮะจ่าต่อฮะ
วันนี้เนี่ยบรรยากาศอาจจะแปลกตาหน่อย
ครับผม
นะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะมาเปิดประสบการณ์ครั้งแรกของเราพี่
เดี๋ยว
<laughs> กำตูดทำไม
อะไรเปิดอะไร
เปิดประสบการณ์ไง
เกิดเขายิ่งโอ้ต่อโอ้ต่ออยู่โธ
<laughs> ไม่ใช่แบบนั้น
่ อ๋อโอเค
คือเราจะมาเปิดประสบการณ์กินอาหารสแกนดิเนเวียครั้งแรก
ฮะ
สแกนดิเนเวียคืออะไร
เท่าที่เรียนตอนเด็กๆเนี่ยเขาเรียกว่าแถบเขาเรียกแถบ
มันเป็นแถบอะ
ภูมิภาคอ่ะ
เออ เป็น เป็นสักสักอย่างหนึ่งอะเกี่ยวกับภูมิศาสตร์อะนะครับผม
อ่ะ เออใช่
ซึ่งเขาบอกว่ามันรวม มันคือวัฒนธรรมที่รวมกัน
ครับ
สี่ชนชาติ
สี่ชนชาติฮะ
มีนอร์เวย์
ฮะ
ผมจำได้อันเดียวอะชื่ออยู่ไหนวะ
ฟิน ไอ้
ฟินแลนด์
วีแลนด์
ฟินแลนด์ สวีเดน สวีเดน อีกอันหนึ่งอะยากแล้ว อันนี้อันสุดท้าย
อ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้อาสวีเดนน่ะได้
เดนมาร์ก
คือจริงๆ
เออ ประมาณนี้แหละ
อืมแล้ว
นะครับผม คือมันคือวัฒนธรรมหรือว่าเป็นแถบที่รวมกันสี่ชนชาติ
ครับ ใช่ฮะ
ซึ่งมีอาหารประจำท้องถิ่นประจำชาติของเขาเลยแล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาทดลองกินกัน
อ่า ครับ อุ้ยชอบ EaterOat พามากินสถานสแกนดิเนเวียนจะกินได้เต็มที่
เอ้ย เคยกินปะเคยกินปะวะพี่
อ๋ออย่าว่าเคยกินเคยได้ยิน
เกิดเกิดมาเนี่ยกูเพิ่งรู้เนี่ยว่ามันมีอาหารประจำสแกนดิเนเวียเนี่ย
อยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะ
ชื่อชื่อร้านอะไร ตอนนี้เรายืนอยู่ข้างหน้า
Stable Lodge ฮะ
Stable Lodge ครับผม
ฮะ
ร้านนี้เขาขายหลักๆเลยคือเป็นอาหารสไตล์ของสแกนดิเนเวีย
ครับ
นะครับผมแล้วสาเหตุที่เรามาในวันนี้
อ๋อ
วันนี้เนี่ยเรามีผู้ใหญ่ใจดีฮะ
โอ้ตบมือที่ฮะรออะไรฮะผู้ใหญ่มาแล้วฮะ
เอามาฮะ แต่วงแต่วงเข้าไปเลยฮะสิงโต
แทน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 
<laughs> นานๆมาที
ครับ
นะครับผม ทาง Ubisoft ตอนนี้เขาปล่อยเกมใหม่ออกมาพี่ต่อ
อ่า
นะครับผม ซึ่งเป็นเกมที่เรียกว่าหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับของเกมนี้เลยนะ
ครับ
รอคอยการมาของภาคใหม่
ครับ
นะครับผม คือเกม Assassin's Creed Valhalla ครับพี่
วาฮาร่า
อ่า เคยเล่นไหมเคยเล่นไหมเกมนี้มันจะแบบลุ้นๆหน่อย
ครับ ครับผม
ลุ้นระทึกหน่อย
ฮะ
แล้วก็แบบมีการต่อสู้กันของฝ่ายหนึ่งฝ่ายหนึ่งอะไรเงี้ย
ครับ ครับครับสู้สองฝ่าย
ใช่เอ้ยมาถูกทางแล้ว
ครับ
ถูกทางแล้ว
อ่าสู้สองฝ่ายฝ่ายแดง
ต่อสู้ไหมต่อสู้ไหม
ต่อสู้ต่อสู้ฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงิน
ต่อสู้
มันแบ่งสีด้วยเหรอพี่
ฮะ แบ่งสีดิ
ในเกมอ๋อ
มันมีมันมีสีด้วยเหรอ
แบ่งสี แบ่งสีน้ำน้ำสีแดงกับสีน้ำเงิน
ถ้าสมมติเราอยู่ฝั่งสีแดง มันก็จะมีหัก
ศูนย์จุดห้า
อันนั้นมันบาคาร่า
เอาเหรออ่ะกูก็นึกว่าอะไรวาล่าลาล่าอะไรเงี้ย
อันนี้บาคาร่าพี่
อ๋ออ๋อไม่ใช่นะอุ้ยอันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดีไม่ดี
โอ้ฉีกไปการพนันซะแล้วไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ไม่ดีฮะเด็กๆไม่เอานะฮะ
ไม่แนะนำนะฮะไม่แนะนำไม่แนะนำอันนี้อันนี้ดีกว่า
ฮะไม่นะ ไม่เอา ครับ
เรียกว่าสร้างสรรค์เลยสนุกมากเกม
อ่าอ่า
Assassin's Creed Valhalla
ครับ
หลายๆคนเป็นแฟนคลับเป็นแฟนพันธุ์แท้แล้วก็รอการมาของเกมนี้
ครับ
ตอนนี้เขาออกภาคใหม่ออกมาพี่ต่อครับ
ฮะ
อธิบายหน่อยมันคืออะไรเกม Assassin's Creed เนี่ย
มันเป็นเกม อาร์ พี จี Open World พี่
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้โห
อะไรวะ
อ๋อผมรู้แล้วพระรามเก้าไง
อันนั้นอะไร
อาร์ ซี เอ
อ๋อมันมันอย่างนั้นเลยเหรอ
มัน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 นะฮะ
โอ้โยกกันหัวสะบัดเลยนะ
เออเออ
ไม่ใช่พี่
เออ
มันจะให้เรารับบทเป็นนักรบไวกิ้งพี่ แล้วก็ออกประจนภัยไปทำภารกิจต่างๆใช่พี่
ยากแล้วแต่เป็นเกมแบบต่อสู้ใช่ไหม
เฮ้ย
ผมอ่านมา
มันสู้ได้ล่าสัตว์ได้ ลงเรือได้ ไปฆ่าทหารได้
พุทธาทหารได้
เอาแล้ว
ไปไปโดดโดดโดดนะโดดเลย
เราสวมบทบาทเป็นนักรบไวกิ้งเป็นเกมต่อสู้เขาบอกว่าภาพนี่โอ้โหสวยงามอย่างกับฮอลลีวูด
ครับ สวยอ่ะสวยไหม
โอ้ย
สวยมากเลย
สวยมากด้วย
ฉากสมจริงแทงกันเลือดสาดฉากต่อสู้นี่เลือดสาดเลยแทงกันยับเลยแทงทั้งเรื่องอ่ะ
เอ้ยผม เนี่ย ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่พร
อันนั้น Assassin's Creed ป่ะ
แอสซัสซินพร
มันไปเจอกับเพื่อนในเกมได้เลยพี่ เหมือนพี่ต่อกับพี่โอ๊ตไปเจอกันในเกม แล้วช่วยกันไปฆ่าอย่างเงี้ยก็ได้
จริงเหรอ
ใช่พี่
คือเขาบอกว่าเราไปเจอกันในเกมแล้วก็ร่วมกันเล่นได้ไอ้เห็นมึงบอกมึงโหลดแคกมาเล่นมันอะไรไม่ไม่ได้ไหมอ่ะ
อันนั้นมันตอนเด็กแล้ว
เออเร็วเร็วจริงๆ
อย่าไปทำนะ
เอออย่าไปทำน้องๆอย่าไปทำ
อย่าไปทำนะ
ของแท้ดีกว่าเยอะ
เออเกมสนุกสนุกอย่างงี้นะครับผมถ้าใครอยากเล่น
เออ ฮะ
ตอนนี้เขามาแล้วภาคใหม่
ครับ
รีบไปโหลดกันได้เลยแต่ว่าวันนี้ครับพี่ต่อ
รีบไปโหลดเลยฮะ ครับผม
ภารกิจของเราทาง Ubisoft เขาบอกว่าให้เราสวมบทบาทตามเกมเลยวันนี้เราจำลองเกมมาเลย
อ๋อ
อันนั้นเขาต่อสู้กับอะไรนะทหาร
ทหาร
เราต่อสู้กับอาหารฮะ
เหมือนเดิมอะ
ให้เหมาะสมกับช่องเราหน่อยวันนี้ทาง Assassin's Creed Valhalla
ครับ
เขาท้าทายเรามาพี่ต่อให้มากินอาหารสแกนดิเนเวียเขาจัดแบบชุดใหญ่ให้เลยนะ
ครับ ก่อนออกรบเราต้องมากินให้แบบรุนแรงงี้ไหม
เออเออ
อือ
คือจัดให้เซ็ตใหญ่เลยแล้วดูซิว่าเราจะกินหมดไม่หมดแล้วก็ประเมินแล้วว่าเอ้ยเราสองคนอาจจะตึงมือไปนิดนึงเหรอ
ครับ ตึงฮะ
นะไม่รู้ว่าเขาเตรียมไว้ขนาดไหน
ใช่ดิ
ผมก็เลยมีแขกรับเชิญพิเศษ
ครับ
เรียกว่าเอามาเสริมทัพไวกิ้งของเรานิดนึงอยากรู้ไหมเป็นใคร
ไปดิฮะอยากรู้เนี่ยอยากรู้ดิฮะ
อยากรู้ไหม เราเข้าไปดูในร้านเลยเข้าไปเจอในร้านเลย
ไปฮะ ครับผม
ไปฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนดิ มานี่โธ
อะไรอ่ะ
่
เมื่อกี้มึง
นี่ไง
มึงปูมาเป็นตัวช่วย
เป็นตัวช่วย
เออจะช่วย
อันนี้คือนักรบไวกิ้งที่จะมาช่วยเราเนี่ย
นี่ โอ้โหพี่ดูนี่โอ้โหเป็นไง
มึงเหมือนบอดแก่ๆ
เหมือนแบบคอสเพลย์กากๆอะมึงอะ
เออไอ้เหี้ยรอเขาตีหัวตายอ่ะ
นะครับผมอ่ะ
ครับผม
อ่า
หลายๆคนคิดถึง
ใช่ฮะ
อ่า
วันนี้เลยชวนก๊อตมา
ครับผม
มาช่วยกินกันหน่อย
ครับผม
อ่า
นะครับผม
แล้วทำไมแต่งตัวแบบนี้
เอาโถจะมากินทั้งดีอาหารอะไรนะสแกนดิเนเวีย
โอ้โหหน้ามันโคตรไวกิ้งเลยอ่ะ
เอ้ย มันไวพัดพัดพัด ไอ้แต่หมายถึงว่าอาจจะมากินอาหารแบบไวกิ้งใช่ไหม
ครับ
เราต้องมีพ็อปกันนิดนึง
อ๋อ
เออ
อ่ามีแต่งตรงแต่งตัวหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมนี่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 ทาง Ubisoft เขาทักมาคุยกับผมส่วนตัว
เขาคุยกับมึงเลยนะ
ใช่เขาโทรมาคุณก๊อตครับว่างี้
ทาง Ubisoft อะนะ
ใช่โถ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูถือให้เออ
อ่าช่วยถือ
ทิ้งทิ้ง อ่า
เพราะว่าวันนี้เราต้องแบบจำลองเกมอะไรไง
อ่าใช
สวมบ่ทบาทเป็นนักรบไวกิ้งนี่ฟาดเข้าไปปุ๊บนี่
ครับผม เฮ้ยโอ้โห
ตึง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 ไอ้เหี้ยชัดชัดเกย์ชัดชัดเลย
พลังขึ้นเลย
กู กูดูเหมือนเป็นคาบาเล่โชว์มากเลยนะตอนนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปแต่งองค์ทรงเครื่องให้ดูเป็นไวกิ้งมากกว่านี้นิดนึง
อ่า ใช่ใช่ใช่
นะครับผมแล้วก็วันนี้ก๊อต
ครับ
ครับ
รู้ภารกิจของเรายัง
ยังยังไหนไหนไหน
ไอเกมเนี้ยมันเป็นของไวกิ้งใช่ไหม
ครับผม
ไวกิ้งเนี่ยเขากินอาหารสแกนดิเนเวียอ่าวันนี้เขาจัดให้เลย
ครับ
ชุดใหญ่ไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บลองดูซิว่าเราจะกินหมดไหม
ชุด
ครับ
โอ้โห
แล้วก็ไม่ใช่มีแค่ช่องเรานะ
อ่ะมีอะไรอีก
นักกล้าหมื่นแคล
อ่ามีนักก้าหมื่นแคล
อีเตอร์ ซี เอ็น เอ็กซ์ แล้วก็แบงกี้
อ่า
นะครับผมสี่ช่องด้วยกัน
จัดไป
EaterOat อีกช่องหนึ่งกับการท้าทายท้าประลองอาหารสแกนดิเนเวียนของเขา
ครับผม
อ่า
แต่ว่าคนอื่นช่องอื่นเขากินกันคนเดียวนะ
<laughs> ผม
เรากินกันสามคนครับแต่เขาจัดให้เป็นพิเศษกว่าช่องอื่น
ครับผม อ๋อ
ปริมาณพิเศษกว่า
อ่า
เวลาช่องอื่นเขาให้ครึ่งครึ่งชั่วโมง
อ่า
ครับ
ช่องช่องเราก็ให้สามชั่วโมง
สามชั่วโมงยังหมดหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เหมือนกัน
ให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่
สิบนาทีครับ
สิบนาที
อ่า
ก็หารสามไง
อ่าใช่
ดูซิว่าภายในสิบนาทีนี้
ครับผม
เราจะสามารถกินอาหารสแกนดิเนเวีย
อ่า
ที่ทางเขาจัดให้หมดหรือเปล่า
ครับไปฮะ
เอาไปไปไปแต่งตัวก่อนนะแต่งองค์
ตัวนี้ อ่า
เดี๋ยวผมขออนุญาตแต่งตัวแป๊บนึงฮะ
ทรงเครื่อง
โอ้ นี่มาแล้วนี่อาหารสแกนดิเนเวีย
ครับผม
เอ้ย
นะ
แปลกตานะสแกนดิเนเวียเนี่ยเพิ่งรู้ว่าเขากินอาหารจำพวกนี้
ใช่ฮะ
นะผมผมเห็นคร่าวๆเนี่ยคือมันฝรั่งมาแน่นอน
อ่า อ่
ครับผม
กูเห็นมีแทบทุกจานเลย
า
ใช่หมูเออ
หมูนี่หมูหมูหมู
หมูหมูหมูหมดเลย
หมูเต็มไปหมดมันมันเป็นเมืองหนาวหรืออะไร
ใช่ใช่มันด้วยความที่มันแบบอากาศภูมิอากาศคือเย็นเย็น
หนาวหมูหนาวฮะ
คือถ้ากินอย่างเงี้ย
ครับ
สภาพก็จะเป็นหนึ่งเราสามคนเนี่ยชาวไวกิ้งกูจะไปสู้กับใครวะเนี่ยอันนี้คืออาหารที่ทาง Ubisoft
ครับผม
ครับ
นะครับหรือเกม Assassin's Creed
วาฮาร่า
ฮะ
valhalla
ครับผม
จัดเตรียมให้เรา
อ่า
อ่าสำหรับการทำ challenge เนาะน้ำหนักรวมประมาณกิโล
ประมาณหกโลกว่า
ประมาณหกโล
หกหกโลกว่า
หกโลกว่าฮะ
ใช่
หกโลกว่า
ครับ
กินไม่หมดมีบทลงโทษ
อ่า
บทลงโทษผมถามตอบถามดูแล้วคือให้แต่งตัวเป็นชาวไวกิ้งเนี่ยแล้วที่กูนั่งกูนั่งทำอะไรอยู่เนี่ย
นี่เขาเขินอยู่ตอนนั้นนะ
<laughs> เพราะฉะนั้นเวลาเราเออเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสก็ได้นะอันนี้คืออาหารสแกนดิเนเวียน
ครับ
แนะนำเมนูก่อนไหม
ฮะ ครับผม
อ่า
เพราะว่าตอนพอเป่านกหวีดปี๊ดปุ๊บนี่เราลุมอย่างงาน
คือคือผมผมทำแบบนักรบเลยแบบรีบกินแล้วรีบไปรบได้ไหม
โปรยทาน
เอ้ย
เออ
คือสไตล์ผมอย่างนี้ผมหยิบอย่างนี้ได้ไหม
อีเอ้ย
จริงไหมเนี่ย
จริงเลย
คุณจะทำงั้นเหรอ
ไม่
<laughs>
อ่าผมแนะนำอาหารก่อน
ครับ
ครับ
คนคนดูจะได้รู้ว่าเอ๊ะสแกนดิเนเวียนเขากินอะไรกันบ้าง
ผม
ครับผม
ครับผม
ซึ่งผมจดจำมาเป็นอย่างดีแล้ว
อ่า
น่าน่าจะท่องมาตั้งแต่เมื่อวาน
นี่ครับผมเมนูที่หนึ่งฮะ
โอ้ย โอ้โห
คอนแพนได้ไหม อันแรกเลยคือ roast pork นี่ตัวนี้
นี
นี่ฮะอ่า
่
นี่ฮะอันนี้ผมจำมาเป็นอย่างดีหมักเกลือพริกไทย bay leaf กานพลู
อ่านอะไรนะ
ถ้า
เดี๋ยว มึงมึงเล่นอ่านไม่มอง อาหารเลยอ่ะ
อ้าวก็มึงก็ครอบครอบตรงนี้ดิ
อ๋อ
อ๋อ
เออทาน้ำมันบนผิวหนังแล้วก็เอาไปอบทำให้หนังกรอบนี่ผมศึกษามาเป็นอย่างดีก่อนที่ผมจะมาถ่ายอะไรแต่ละคลิปเนี่ย
สามโอ้โห ครับ
นะครับผมอันนี้เอาเอาง่ายๆก่อนอันนี้ใครเห็นเด็กปหนึ่งยังรู้เลย
อ่ะ
มันบด
ใช่กูก็รู้
เออ
มันบด
นี่กูก็รู้
แล้วก็นี่ข้างหน้าเรา
อ่ะอืม
อันนี้คือเมนูแฮม pork leg ครับผมน้ำหนักรวมอยู่ที่ประมาณสี่โล
โอ้โห
ให้ดูไซส์ให้ดูไซส์
โอ้โห
น่าจะขาแกะแหละ
ขาคน
เฮ้ย
อ่ะเราดูดูดันไง
ก็ขา เขาโหลบราฆ่าฟันกันแล้วเขาจะกินขาแกะที่ไหนล่ะ
ขาคน
ขาคนครับผม
ไม่ใช่
ขาศัตรู
เออ
แล้วเขาให้เราแค่ขาเดียวเหรอ
ขาเดียวเลย
เฮ้ยจะพอเหรอ
งั้นพี่รับผิดชอบไปเลยขาหนึ่ง
โอเค
พี่ไม่กินหมู
อันนี้เขาบอกว่าเป็นแฮมอบรายละเอียดบอกแฮมอบจบ
ให้รายละเอียดเรามาดีมาก
ครับผมเป็นแฮมอบข้างนอกดูกรอบๆข้างในยูยูชุ่มฉ่ำ
ฮะ
อ่
อยู่
อ๋อ
นะครับผมแล้วก็มีเมนูอันนี้
า
ครับ
อันนี้เป็น pork chop เครื่องปรุงคือเกลือพริกไทยส่วนใหญ่อะเกลือพริกไทย
ฮะ อ๋อ
ครับผม
แล้วก็ทานคู่กับมันบดแล้วก็คู่กับ brown sauce
บด บาวซอสอ่ะ
นี่แล้วก็จะโยนมาตรงนี้เลย
อ่า
อ๋อน้ำ
เมนูนี้คือ brown sauce
บาวซอสฮะ
ครับผม
brown sauce เขาบอกว่าเป็นซอสประจำชาติเลยนะ
อ่าเป็น
เป็นประจำเนี่ยไอ้สแกนดิเนเวียเนี่
อ๋อ
อ่
ย
เออ
า
นะผมเขากินตัวซอสตัวนี้เป็นหลักเลย
ครับครับ
ครับผม
คือข้าวเครื่องไม่กินอ่ะยกกึบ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 ออกรบ
เดี๋ยว
อะไรอะไร
แดกแต่ซอส
กินคนบ้ากินซอสเปล่าๆเออ
brown sauce ฮะ
ฮะ
อ่า
โอ้ย รำคาญไปหมดแล้วเนี่ย
เราเป็นนักรบอดทนหน่อยดิ
เฮ้ยเฮ้ย
นักรบอะไรนั่งรวมกันเหมือนงานคอสเพลย์กากๆเลยไม่รู้
แต่อีกอย่างที่ผมอยากแนะนำผมอันนี้ผมท่องมาอย่างดีขนมปังครับ
อ่าฮะ อ่า อ่า
ส่วนประกอบมีแป้ง
อ่า
แล้วก็เอาไปอบเป็นขนมปัง
โอ้ย
โอ้ยเป็นเวียนนา
เวียนนา
เวียนนา bread ตัวนี้
อ่า
meatball
ฮะ
ครับผม
เป็นหมูบดนี่แหละปรุงรสเอาไปทอดแล้วก็กินคู่กับมัน
อ่า อ่า
อ่า
นี่ตัวนี้แล้วก็สุดท้ายเลยอันนี้เป็นสตูฮะเขาบอกว่าเป็น
ฮะ
old fashioned pork tenderloin stew
ว้าว
อ่า
เออ
เออ
รายละเอียดคือสันในคลุกเกลือพริกไทย
เหมือน
ผัดกับครีมซอสปรุงรสเคี่ยวนานสิบนาที
เหมือนมึงเป็นเด็กที่ไปอ่านเรียงความแล้วไม่ได้ท่องมา
โอ้
ระหว่างกินเราต้องมีอันนี้ไหมบทลงโทษถ้าสมมติเรากินไม่หมดเราต้อง
นะ
เราต้องใส่นี่ออกไปเดิน
โอ้โหอย่างนี้เอาออกให้ไวเลย ตอนนี้เหมือนกูโดนลงโทษอยู่ไงไม่รู้วันนี้
ครับ
ภารกิจของเราคือสวมบทบาท
ครับผม
เป็นนักรบไวกิ้งเขาต่อสู้กับทหารต่อสู้กับศัตรู
อ่า
อ่า
เราต่อสู้กับ
อาหาร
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 อืม
สแกนดิเนเวีย
ครับ
ให้เวลาเท่าไหร่นะ
สิบนาที
สิบนาที
สิบนาทีนะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นมาดูกันว่ารสชาติเป็นยังไง
อ่า
เวลาเวลาเราไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่ามาถึงขนาดนี้แล้วหน้าก็ทาแล้ว จะโดนอีกสักนิดนึงจะเป็นอะไรไป อ้าวมาเริ่มกันเลยดีกว่า
ครับ
ครับผม
นะครับอย่างแรกผมลองอะไรก่อนเวลาจับแล้ว
ผม เอาเอามา
อันดับแรกอันนี้ก่อนเลย
อาจัด
อ่ะ
ชื่อเมนูแรกพี่
ไปพี่
นี่หิวแล้ว
ต่อ หั่นสามเลยหั่นสามเลย
หันสามหันสามเลยนะ
หั่นสามเลยเอาแบบสามสามเท่ากันเลย
เท่ากันเลยโอเคนะ
หั่นสามเท่ากันเลย
โอ้ย
อ่ะชิ้นแรกชิ้นแรกไปก๊อตก่อน
ไอ้ก้อนก้อนก้อน
โ
ไปก๊อตก่อนหั่นสามเท่ากันเลย
อ้ย
ไป
ไอ้โอ๊ต
อ่าคนละครึ่งฮะโครงการรัฐเรา
มัน มันเอาไปตรงไหนวะ
โอเคอันนี้คือหมูย่างนี่แหละหมูย่างคล้ายๆหมูกรอบบ้านเรานะ
มันต้อง ซอสซอสไหนนะฮะ
ครับผม
ใช้นี่เลยตัวบาวซอสนี่
เฮ้ยเอาใช้บาวซอสเลย
เออเขาบอกว่าเป็นซอสหลักเลยกินกันได้กันทุกอย่างดูดิฮะ
อืม
ชิ้นบอสเลยตัวนี้ ตัวนี้ตัวบอสเลยแหละนี่ครับแล้วผมไปคำใหญ่ๆนะกูต้องรีบแล้วเวลาก็เดิน กินก็ต้องกิน หมูกรอบ
อืม
หมูกรอบนี่มันโคตรกรอบอ่ะ
อืม
ของข้างบนกรอบมากแล้วตัวบาวซอสเนี่ย
อืม
รสชาติมัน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 หอมหอมเค็มเค็มหอมเนยหน่อยๆ
มันจะหอมมาก
เอาแบบกินคู่กันเลยมันบดได้ไหม
ได้ได้หมดเลยฮะได้
อืม
ครับครับเดี๋ยวเอาเอาพี่เอามันบดให้
มันบดมันบด
มันบดมันบดไว้
คนละครึ่งคนละครึ่งแบ่งสามเลย
แล้วก็ ไป
แบกทีมไปเลยก๊อตนี่
อือหื
นี่แบ่งสาม
อ
นี่เด่นอยู่คนเดียวเลยมึงเนี่ย
ใช่ใช่วันนี้มันของมึงเลย
มันบดเขาอร่อยมากอ่ะ
อืม
เออกินมีความเนียนมันบด
ใช่
เนียนๆเลยอร่อยอร่อย
อืม
แล้วก็อันนี้อันนี้เราผมเป็นคนแบ่งเอง
อืม
พี่ต่อไปครึ่งหนึ่ง
ไปไหนอะหนีไปไหน
ไปไหนแล้วเวลาเดินอยู่เนี่ย
กูรู้ไง
อันนี้คือเวียนนาเบรด
อืม
อืม
ขนมปังเวียนนาไม่รู้แตกต่างจากของไทยยังไงนะ
ขนมปังจริงๆเหมือนกันทุกอย่างเลยฮะทุกทุกที่ติดคอฮะ
ครับ แล้วประเด็นคือไม่เปิดหนังให้กูเลยเนี่ย
ใช่ที่กูพูดเนี่ยกูต้องการให้เนี่ย
แล้วผมต้องกินกับสตูนะ
ฮะ
ตอนนี้
ฮะ
อร่อย
เออจริงป่ะ
อร่อยเลย
เหรอผมขอ
มีไส้กรอกด้วย
เดี๋ยวก่อน
มันต้องกินคู่กับขนมปัง
ใช่ใช่
มันจะอร่อยนี่นี่ผมให้ดู
ฮะ
เขามีแบบใส่ไส้กรอกด้วยนี่
ใช่ครับ
นี่ นี่ ครีมครีม
อืม
มีความหอมครีมครีม
อร่อยอ่ะ
มีหวานมีเค็มเฮ้ยตัวนี้อร่อย
อร่อย
ตู
ไม่อร่อยทุกตัวเลย
ตัวนี้เป็น meatball
อืม
อ่า
meatball ฮะมาอันเบลเลอร์เลย
ครับผม
โอ้ย
อืมกินคู่กับมันต้มด้วย
ไม่บอก ไปไหนอะเวลาเดินแล้วกินคู่กัน
อ้าวทำไมกูกินมันก่อนวะ ต้องกินอะไรก่อนวะ
อืมอืม มันพองซะแล้ว
ชอบกินมันก็ไม่บอก
อืม นี่ให้ดู
อืม
ให้ดูด้านใน
ฮะ
มาแน่นๆเลย
ครับ
แล้วก็บังคับกูกินสิบนาทีด้วยก็ไม่กลัวว่ากูจะติดคอไหมอะไรไหม
นี่มาแน่นๆเลยฮะ
อะไร
เนี่ยมาที่กูแน่นๆเลยเนี่ย
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้เค็มๆหน่อยเค็มๆหน่อยปรุงรสอะไรนะพี่พริกไทยเกลือ
ฮะ แตงดอง อันนี้อันนี้อะไรจ๊ะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็อาหารพวกเนี้ย
ครับ
ผมลืมบอกไปว่ามันเป็นอาหารที่เขาจำลองมาจากในเกมในเกมนี่มีตามแบบนี้เลย
ในรูปมีแบบแบบนี้หมดเลย
มีนี่เราขึ้นโชว์ให้ดูเลยเรียงกันเป็นแพรปลาทูเลย
เอ้า อ๋อที่เรากินนี่คือมีอยู่ในเกม
ใช่
อืม
ผมขอบาซอสหน่อยได้ไหมพี่
อื
ไม่บอก
ม
ผมขอบาซอสไม่ได้ขอมันฝรั่ง
มันต้องกินคู่กัน
ใช่มันจะเค็มๆมันๆเออ
มึงถามพี่เขาสิกูฟังมาดี
มึงเนี่ยอย่าเถียงเขาเนี่ย
อืม
ขอโทษครับพี่
กูกินสตูไก่นี่ได้ไหมวะ
สตูต้องกินคู่กับขนมปังพี่จริงๆผมไม่หลอกพี่เลยไปไหนเนี่ย
แพ้หนมแพ้ยีสตรงนี้
นี่ดู
เออ
ผมกินวิธีที่ถูกต้องให้ดู
มึงดูเจ้าของประเทศเขาหัวเราะด้วยอาชิบหายแดกประเทศเขาเสียหลักคนมึงอะ
กินซะสะเทือนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเลยกู
ไอ้เหี้ย อันมึงกินแฮมเบอร์เกอร์แล้วมึงอะไรเนี่ย
อร่อยอร่อย
เออ เฮ้ยก็เอาขนมปังมาดิ
เฮ้ยพูดอย่างนี้เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยว
อืมเออโอ๊ตออกอร่อย
อร่อยอร่อยจริง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาพี่ไม่ได้จะทีมหรอ
มึงมากินมึงไม่ทำขนมปัง
อันนี้ผมลุยได้เลยใช่ไหม
เอาเลยครับมึงไม่ต้องถามหรอกเอายกชิ้นไปพัดยกชิ้นไปเลย
เอาคนละครึ่งก่อนพี่ก่อนส่วนแรกพี่ก่อน
เนี่ย
แบ่งอีกคนละครึ่ง
หันให้พี่ต่อพี่
ไป
เออขอบใจมาก
เนี่ยผมแบ่งให้พี่ต่อไง
ขอบใจมากครับ
เดี๋ยว
อย่างที่เขาทำกับมึงอ่ะ พักจับ เป็นหน่วยของพักจับ
กูบอกได้เลยชิ้นนี้กูไม่ได้แตะ
อันนี้ส่วนของพ็อปช็อปฮะ
อืม แน่น
นั่น
แน่นนุ่มอ่ะ ผมเชื่อเลยว่าอาหารที่นี่ให้ความอบอุ่นจริง
ทำไมอ่ะ
มึงดูเหงื่อกูเลยนะ
ไม่น่าเขาว่ากินเมืองหนาว
เออ
อันนี้คล้ายๆให้เปรียบเทียบแบบเห็นเห็นภาพชัดนะ
ฮะ
ทงคัตสึ
อืมครับ
เออแต่แป้งจะบางกว่ามีรสชาติที่กรอบนะ
ทงคัตสึ
กรอบเลยนะ
เอ้าเนี่ยหมดแล้วไฮไลท์แล้วเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมหาให้ดู
หั่นยังไงหั่นยังไง
อันนี้อย่าไปแบ่งครึ่งเลยกูช่วยๆกันกินเถอะ
ในใจคิดว่าไอ้เหี้ยลง
กระดูกกระดูก
ลงไปนิดนึงอ่ะคงมีกระดูกกระดูกขั้นอ่ะเนี่ยกูจะสุดมีดอยู่แล้วเนี่ย
กระดูกใช่ ใช่ ฮัลโหลกระดูกอยู่
โอ้โห
ฮัลโหล
ไหนวะ
โอ้ไม่มีกระดูกเลย
โอ้ย
นี่เห็นตรงนี้เป็นข้อเลยนะเห็นฝั่งนี้เป็นข้อเลยหรือว่าจะมี
แหม มีเอากระดูกมาแปะหลอกกูซะด้วย
โอ้ย
นี่ผมไปละส่วนของผมผมได้แล้ว
นะชุดไอชุดที่ทำโทษอยู่ไหนวะ กูไปเอาชุดใส่เลยได้ไหม
ก็ไปเลยไปเลยเออไปเลย
เลือดยกเอาไม่ไหวกินไงวะเนี่ย
นี่ฮะ
เหลืออีกสองทีพี่
โอ้โห
<laughs> ก็จะหั่นเนี่ย
นี่ข้างในแดงๆอมชมพูพี่ชอบเลยนะครับกินกับ
อ่า
brown sauce
เออ
จับทางได้แล้วไม่ซับซ้อนหรอกอาหารสแกนดิเนเวีย
ต้องไปกินกับ brown sauce
อารมณ์คล้ายๆขาหมู
อ่าฮะเออเออเออ
แฮมบวกขาหมูเหลือกี่นาที
นาทีเดียวแล้วพี่ตอนเนี้ย
ยังไงก็หมดหืมอร่อย
ออกหวาน
น้องหั่นแล้ว
พี่ตามสิบพี่
สามสิบวิสามสิบวิ อีกกี่วิอีกกี่วิ
งอ
ไปฮะ เราเราต้องอย่าท้อเป็นนักรบไวกิ้งต้องห้ามท้อ
ห้ามท้อ
ห้า
นะครับ
สี่
อะไรนะ
สาม
ไอ
โอ้โห
สอง
โอ้โหไม่ทันนะด้วย
หนึ่ง
มึงก็นับซะจวนเจียน
เรียบร้อย
โอ้แล้วไม่ทันนะด้วยจิ้มไปแล้ว
เลย
มึงโอ้โหหมดซะก่อน
ยิ้มได้ยิ้มได้ยิ้ม ครับอ่ะตามมันเข้าไปพี่เราต้องกินคู่กับมัน เออตามเข้าไปหน่อยนึง อ่ะ
เออ
เรียกว่าหมดเวลา
หมดเวลาก่อน
สิบนาทีเฮ้ยอร่อยแต่ว่ามันก็เน้นเป็นหมู
อืม
อืม
ใช่ฮะ
อันนี้คือเป็นครั้งแรกที่เราเปิดประสบการณ์มาลองกินอาหารสแกนดิเนเวียน
ครับ ครับ
เฮ้ยก็แปลกใหม่ดีแต่อร่อยทุกอย่างรับรองได้ประทับใจเมนูไหนเป็นพิเศษ
อร่อยทุกอย่างฮะ มันนะ ใช่
อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ก็มึงโดนมากี่ลูกแล้วล่ะ
โอ้ผมชอบตัวนี้
อืมอร่อย
ตัวนี้อร่อยจริงมีความแบบเนื้อก็แบบเหนียวเหนียวทุกวันอ่ะทำไมตรงนี้มีความหวานหวาน
ใช่ใช่ใช่ผมกำลัง
ทำไมผมรู้สึกว่ามีหวานหวาน
เหมือนตรงมันมันไหม
น่าจะโรยน้ำตาลแหละ
อุ้ยจริงๆ
แล้วโรยแล้วโรยเกลือจะเค็ม กิน
อ่าวันนี้เรียกว่ามาเปิดประสบการณ์
อืม ฮะ
ลองกินอาหารสแกนดิเนเวีย
ครับ
แปลกใหม่ดีแล้วก็รสชาติอร่อยดีแนะนำนะให้มาลองกันสักครั้งนะในชีวิตนะถ้าติดใจอะไรยังไงก็ว่ากันไป
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะครับผมแล้วก็วันนี้คนที่พาเรามาที่นี่
ครับผม
ครับ
Ubisoft
อ่า
Ubisoft ฮะ
นี่ตอนนี้เขาออกเกมใหม่มา
ครับผม
ชื่อเกมว่า
Assassin's Creed Valhalla
นี่
อ่า
นะครับผมเป็นเกมที่เราสวมบทบาทเป็นนักรบไวกิ้ง
เป็นนักรบครับ
Open World
เออ
ไม่มีแบบเลือกทำอะไรได้หลายอย่างแล้วก็มีภารกิจ
ครับผม
ภารกิจหลักภารกิจรอง
ใช่
เออสนุกสนานกันไปเกมนี้
แล้วไปรวบรวมเพื่อนมาโหลดแล้วก็มาเล่นด้วยกัน
ใครอยากรู้ว่าเกมนี้สนุกยังไง
ครับ
นี่แล้วเราตัดตัดพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวครับ
สิ้นสุดการรอคอย กับเกม Assassin's Creed Valhalla คือในเกมนี้เนี่ย ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นไวกิ้งที่ชื่อว่าไอเวลที่โตมาท่ามกลางเรื่องเล่าขานแห่งศึกและเกียรติยศ ที่จะให้เราเนี่ย ออกสำรวจโลก Open World อันลึกลับและงดงาม โดยมีฉากหลังเนี่ย เป็นยุคมืดอันแสนจะโหดร้ายของอังกฤษ ทั้งการออกปล้นสะดมข้าศึก การสร้างชุมชน และการวางรากฐานทางการเมืองของคุณเอง เพื่อไปอยู่เคียงข้างเหล่าทวยเทพแห่งวาฮาร่า ซึ่งจะมีฟีเจอร์หลักของเกมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบ อาร์ พี จี ที่จะให้เราเนี่ยสามารถแต่งตัวละคร และดำเนินเนื้อเรื่องเองได้ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ยังมีการต่อสู้สุดโหดที่มีอาวุธเนี่ยให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งขวาน ดาบ หรือว่าโล่ และภาพกราฟิกในเกมเนี่ยก็ถือว่าขั้นเทพเลยนะ ซึ่งในเกมนี้เนี่ยเรายังสามารถตกปลา ล่าสัตว์ อีกทั้งเรายังสามารถอัปเกรดอาคารและอาวุธต่างๆ ได้ตามที่เราต้องการ และทีเด็ดของเกมนี้เนี่ยก็คือเราเนี่ยสามารถชวนเพื่อนๆเนี่ยมาช่วยบุกโจมตีไปพร้อมกับเราผ่านระบบออนไลน์ได้ด้วยนะ ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยจัดเต็มทั้งภาพ ทั้งเสียง ทั้งเนื้อเรื่อง ความสนุกเนี่ยมีมาให้ครบรสจริง ๆ เห็นขนาดนี้แล้วเนี่ยยังจะรอช้าอยู่ใยกดโหลดที่สำคัญเนี่ยไม่ต้องไปพิมพ์หาให้เสียเวลาเลยนะ ลิงก์เนี่ยอยู่ใต้คลิปนี้แล้ว Assassin's Creed Valhalla โหลดเลย
เป็นไง
อ่า
สวย
สวยภาพสวยเลย
ภาพสวย ฉากบู๊
อือหือ
สมจริง
เลือดสาดกระเซ็น
ครับ
ฉากฆ่าฉากอะไรสมจริง เนื้อเรื่องสมจริงเหมือนเหมือนเราเข้าไปหลุดไปอยู่ในเกมเลยอะใครที่เป็นแฟนของเกมนี้
ครับผม ครับผม
ครับ
รีบไปโหลดมาเลยเขาปล่อยออกมาแล้วอะ
ฮะ ใช่ฮะ
อ่า
รออยู่ทำไม
ถ้าเราไม่โหลดเดี๋ยวเราจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
อ่า เออ
ใช่ไหม
เออใช่ดิ
เฮ้ยเพื่อนถามเฮ้ยมึงเล่นเกม Assassin's Creed ปะเนี่ย
เอ้ยเล่นดิ
เอ้ยเห็นนะอันนี้คุยกันเฮ้ย
อ่า
นะ
นายเล่นเกม Assassin's Creed ปะวะ
เออผมอ่านมันคืออ่านหนังสือ
โอ้ยไม่น่าครบเลยอ่ะ
คนโกหกอ่ะ
เกมสนุกอย่างนี้ทำไมไม่เล่นล่ะ
เออ
เออเพราะว่าเล่นแล้วเกมฮิตสตาร์ทติดง่าย
ไปพลาดได้ไง
แล้วก็ส่วนส่วนภารกิจของเราวันนี้เป็นไงวะพี่
ก็เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยแล้วเดินออกไปนะตอนแรกเขาบอกว่าเดินแค่หน้าร้าน
อืม
ปากซอยฮะ
ไอไอกูไม่กลัวหรอกถามเหนื่อยไหม อ่ะตามก็ตามกติกาเขาอะไม่
ใช่ฮะใช่ฮะ
อ่า
หมดก็คือไม่หมดนะวันนี้สิบนาทีมันเยอะแล้วก็สำหรับภารกิจอื่นๆของช่องอื่นๆ
อ่า
Eater ซี เอ็น เอ็กซ์
อ่า
ฮะ
นักกล้ามหมื่นแคล
แล้วก็เอ่อแบงกิ
แบงกี้
ลองไปดูว่าเขาจะทำสำเร็จกันไหม
อ่า
แล้วเขาจะต้องอับอายเหมือนเราหรือเปล่าอ่ะวันนี้วันนี้ก็เรียกว่าพอหอมปากหอมคอ
ครับผม
ครับผม
เรียกว่ามาแนะนำสิ่งดีๆกันหนึ่งคือเกม
ครับ
อ่า
Assassin's Creed
ครับผม
Valhalla
ฮะ
นะครับผมปล่อยออกมาแล้วรีบไปโหลดมาเล่นกันแล้วก็อย่างที่สอง
ครับผม
อาหารของร้าน
อาหาร
Stable Lord
หลอด
นี่นี่เป็นไงกูเกือบลืมแล้ว
อ่าใช่
ใช่ฮะ
สุขุมวิทเท่าไหร่
ซอยแปดครับ
ซอยแปดฮะ
ร้อยแปดเลย
เข้ามาประมาณสักอ่าหนึ่งร้อยเมตร
ประมาณนี้
ครับผม
นะครับผมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราไว้ด้วย
คร
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณคัรับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
บ ต้องต้องยืน
ให้โอกาสพวกเราครับผม
โอ้โหเบียดเจีย
มึงก็โอ๊ย
Ubisoft Ubisoft เกม
ยูซอฟฮะ
Assassin's Creed valhalla
ครับ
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 ผม
วันนี้ลากันไปก่อน
ผมฮะ ครับผม
อ่าแล้วครับ
ลาไปก่อนครับ
สวัสดี
ครับครับ
สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเราตามกติกาเขา ไม่หมดก็ต้องไม่หมด ใส่เข้าไปฮะ อันนี้ X ใส่ไป
เหี้ยกูเป็นอินเดียแดงไว้ได้บ้าไว้ได้ไวกิ้ง
ต้องเดินไปถึงไหนเนี่ย
ข้างหน้า
แล้วประเด็นคือข้างหน้าเขาก็มีรปภเขาไม่ตีกูเนี่ยออกไปเนี่ยแต่งตัวอย่างนี้เนี่ย เอาไปไปไป
มาฮะ
ไปครับผม
ไกด์ทัวร์ไปเลย
อ้าวตามมา ตามมาฮะ ตามมาเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงไปมอเตอร์ไซค์เข้าไปก่อน
สวัสดีครับ
โอ้เป็นไวกิ้งที่สุภาพดี
ไม่น่าแพ้ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับโอ้
ครับ เอา
ครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย
โอ้มา
มารยาทดี
ครับเบอร์เก้าฮะ
อันนี้เป็นไวกิ้งที่มารยาทดีที่สุด
ครับผม
ในกรุงเทพนะครับ
ครับผม
Assassin's Creed Valhalla อย่าลืมไปโหลดเล่นกันนะครับ
นี่
สนับสนุนของแท้ไป